นี้เราจะมาเล็มขนหางให้น้องมีอานะทุกคนมันยาวมากเลย แล้วน้องก็เดินมันน่าจะหนักอะ่ะ ทุกคนเราจะตัดไปอย่างนี้นะนิดเดียวไม่รู้น้องเขาจะโอเคหรือเปล่า นี่นะทุกคน นี่นะ ได้อยู่อะเขาน่าจะไม่โกรธแม่ โอ้ยแม่ตัดไม่เท่ากันอีก เป็น <laughs> เอามีอาเดินสิ ยายกินขนมมา เอาลุกขึ้นมาหาแม่ ลุกลุกลุกเอามานี่ โอเคไหม เมื่อกี้ให้มีอาเดินแล้วมันยังลากอยู่ทุกคนเดี๋ยวตัดอย่างนี้นะอย่างนี้นะ เอ้ยสะบัดสะบัดไหนมันยังลากอยู่ไหม ไม่อยากให้มันลากมาก แบบนี้นะ มันยังไม่รู้ตัวนี่พอดีแล้วแหละ มันห่างม้าเลย <laughs> อย่ามองห่างตัวเองอยากเศร้าส้อย แม่ห่างหนูอ่ะแม่ <laughs> ฮะ นั่นแหละแม่ตัดออกให้แล้ว เนี่ย เอาดู หางเธอ มันยาวเกินไปไงแม่ก็ต้องตัดนะ แม่ต้องตัดหางน้องออกนะ ไม่ต้องเสียใจนะ แล้วแม่ให้ขนมเป็นรางวัลค่าหางของลูกนะ นี่ไง ขนมมาแล้วน่ากินมากเอางับเลย